ข้ามาฮอดปีใหม่คือกัน บาทน้อยๆซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้น้ำมนต์ เฮ็ดบาทซ้ำกันกับองค์กสซ้อนี่
โอ
อยู่หน้าศาลากลางโคราชนั่นแหม
้ โอ้ยมาสิคืนเฮ็ดน้ำมนต์ได้เฮ้
ยู่เราขึ้นจังซี่แม่เกิดข้าพาดหลุดลงมาให้จะได้ผู้เฒ่า
เออแม่นล่ะเนาะ
โอ้ยจะสิเว้าหลาย ลูกศิษย์เพิ่นหลายทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นแสนเป็นล้านไปเฮ็ดน้ำมนต์บาทน้อยน้อยๆศิษย์สามเทื่อก็เหมือนระบบขันไต่เทียนเฮ็ดใหม่บ่
เสียง โอ้ยกระเทือนแล้วกับเพียงไว้เรานั่งเฮือจะไต่เทียนลงไฟน้ำล้นโลดซั่น
บ่ขันตักขึ้นมาหดบ่
บ่ต้องตากที่ลงอาบให้อาบมันล้นตัว ซุ่มขี้คาดจังเจ้านี่ก็หัวจุ่มเหล่นคือเป็ดนี่เบียง8 ปีก็บ่อาบน้ำย่าง
ต่างบ้านเขาหลายเจ้านั่น
โอ้
เขาไหวหาบารมีหลวงปู่เพิ่นมากลุ่มมาหุ่มมาซอยมาเหลือ
โอ้ยลุงปูเพิ่นก็เข้าข้างแต่คนเฮ็ดถือก
ถือกบ่นี่ละ
ตึกเจ้าสมาสีลม
มันงวยเว้ย
เฮ้ยน่าสร้างเขียนแป้นเขียนแบบเขาเฮ็ดถือเบิดเจ้าของบ่เฮ็ดน้ำแบบน้ำแป้นเขา
เป็นหยัง
บอกว่าเหล็ก8 หุนเด้อพาเอาเหล็ก4 หุนใส่ไหม
ต่างเว้ย
พร้อมเพียงเฮ็ดหน้ากันมันก็กินปูนกินหินกินได้กินเหล็กมาสร้างย่อยใช่ล่ะ
กินเก่งนี่ล่ะ
เอ้ย
ทราบบ้านเจ้ายังกินยังก็บ่เป็นกินเป็นแต่ผักทำนินเกี่ยวอยู่ขั้นหัวหั่น
แล้วเคยได้ยินข่าวว่าผักตำนินลมทับบ่ได้ตายเที่ยวบ่นี่
เฮ้ยกินบ่เก่งเหมือนเบิ่งบ้านข่อยที่ต้นบักพริกงวยตึมงวยตึมโลด
นั่นตัดไม้ทำลายป่า
เฮ้ยเว้าหลายก็ปลูกเซ่อๆอยู่ดอก
ปลูกอยู่ผู้ปลูกผู้ยาน้องกุนลุกไปน้ำก็มี ยำไปน้ำก็มี
เห็นมาซ่อมเนาะ
บ่ทันได้ซ่อมยากหรอกหูเบิดแล้วนี่ใส่นั่น แต่งั้นให้ดีก็ยังรักเกือพระไหม
เอา
มาว่าเป็นตาบาปแท้
ลักไปลักมาถือเกือพ่อเจ้าของทำได้เลย
คือวางสั่น
ผู้พ่อไปไหว้พระรับศีลน้ำมูนี่แล้ว
เออ
พอเสร็จพิธีแล้วลงมาหาเกือบเจ้าของกับพ่
เออ
เออ
อย่างตีนเป้าจนหอดเฮือน
เออ
พอเดี๋ยวลูกชายเพิ่นถือไว้ทาแล้ว
โอ้ เออ
พ่อเขาได้เกือบคู่ไม่เจ้าแล้วนะพอผู้พ่อเลยเห็นบักปอบมึงเอ้ยเกือบกูต้นได้ด้ามเสียมไล่ขาลูกมัดขึ้นจนไม่ได้นอนเฮือนนี่ ไปเบิ่งฟังบุญบ่แรงบ่แห้งฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลย้อนว่าคนบ่ตัดไม้ทำลายป่า
อ่า
อยากกินหยังว่าซั่นจัง
คุยหลาย
มันว่ามันคุยแล้ว
อยากหยังอยากหยังอึดๆอยากกันฝนบ่ตกก็บ่ได้กินเห็ดบ้านเจ้านั่น
เกิดเป็นคนกระทากินแต่เห็ดติดเถามักอ้อยเลียเอ้ย
เขาพูดถึงว่าบ่จักพัฒนา
พัฒนาหยัง
มาเบิ่งเมืองไทยที่ล่ะบ่หาแต่ฝนตกเรื่องเห็ดนี่กินยามใดก็ได้เขาไปเก็บเอาหลังบ้านเช้าก็ได้แลงก็ได้
เอาเห็ดไปเสี่ยงมาหั่นติ
บ้าที่เขาปลูกเอา
เอาปลูกเห็ด
มันมีหยังปลูกซั่น
ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรเขาคิดค้นเสื้อเห็ดมาจะเอาเห็ดหยังล่ะมาปลูก
เฮ็ดเอาอันทีเดียวนี่
เห็ดเอาปลูกเอาได้เดียวนี่
เอา
จะเอาเห็ดฟางบ่เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมหรือจะเอาเห็ดหูหนู
คันเฮ็ดได้คือบ่เฮ็ดเห็ดหูสร้างนั่น
ไว้
อ้าวแม่นเลยเว้ยบาดเนี่ย
โอ้คือสีดอกง่ายครับแถววะ
เออ
เฮ้ยบ่มีดอกเห็ดหูสร้างอย่าเว้าหลาย
เห็ดหูหนูคือมีซั่น
มันหนูมีหูเว้ย
สร้างบ่มีหูติ
มียุ่นบ่เห็ดหูสร้างบ่มี
เฮ็ดเอา
ไว้เศษมาหยังมันดอกใหญ่มันกินได้บ่
กินบ่ได้ก็เฮ็ดก็ห่มกั้งแท่นนั่นจัง
เห็ดบ่ห่มหรือว่าสันปานอื่นผนวมบ่
สร้างว่า
มาเบิ่งไก่บ้านข่อยเด้อมา
เศร้าๆจะมาคุยไก่กับซ้ำไก่บ่เคยเห็นไก่ถีบสามล้อรับจ้างหรอก
โอ้ยก็บอกว่ามันถีบสามล้อรับจ้างมีแต่สามล้อมาแกนไปขายตลาดไหนพอ
คือการกับฟังผลขั้นว่ามัดขาดูดขอปลาม่อนผลซ้ำ
บินนี่ล่ะ
นั่นล่ะคือ
ที่คอยเว่าให้เจ้าจำเอาตัวอย่างไปพัฒนาเลี้ยงบ้านเจ้าคือหมายความว่า
สิจำมองไหน
ฟาร์มไก่บ้านข่อยเนี่ยเขาใส่เวลาเลี้ยงบ่ดนได้แค่39มื้อ
เบี่ยง เงามัดคอก
เงา
เจ้าของเบาใจใส่ อีหยังกระซังโครงการยังกระซังเริ่มต้นดีมากแต่คนไทยจะไปสวยปัญหาแง่
อ่า
พอเราใจใส่แล้วว่าเจ้าของเป็นเจ้าของฟาร์มไก่พูนน่ะนั่งจุยนะคาราโอเกะพุ่น
โอ้
ใส่สอยเส้นซ้ำนิ้วมือนี่ไหม
โอ้มาเสียนใหญ่แท้
บ่ใหญ่จะได้ลูกแห่
เอามาคือเหลี่ยมดีแท้
บ่เหลี่ยมจะได้ไปซุปเอาอ่ะ
ที่
เอ้ยหามือตัวมันออกอ่ะเขียวหลุมกัดคอเป็นตุ่มกากซากจังเขียนขากกันตัว
โอ้
อยากห้องเพ่ง
อ่า
ไปแต่6 โมงแรงพี่
โอ้ไปแต่เว้นแต่ว่า
ไปจัดโต๊ะซอยเขาอยากห้องเพ่ง
อืม
ขอไม่แน่ พอเพ่งเขาขึ้นแต่ละไซเลยพี่นี่มีความสุข สนุกกับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาหน้าแรงน้องจ๋าพี่จะค้าน้ำตาลแต่ละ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 
โอ้ย คือบ่ห้องคือบ่แหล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 ่
มันห้องบ่ได้มันปึก ตัวหนังสือเขาก็แล่นไว้โพดอ่านน้ำบ่ท่านสะกดน้ำบ่ท่านลิเลียลิเลียน้องเขาตัวเพิ่น
ใช่มันมาเว้าคืน
บ่ต้องดอกกับเก่านะเอิกตัว
พูน
ขี้ไข่เขาน้ำเล็บมือเขียวหลืมหาเนี่ยสิล่างเขาไม่โจกล่างในแก้วน้ำเขาละ
โอ้
อย่างย่อยน้ำมือมันนี่เว้ยกูว่ามันคันอย่านั่งกับบ่ปาน หาแนวสิเสร็จก็ไม่มีดึงผ้าห่อโต๊ะเขาลงมาเสียทั้งไตเดียว จุยน้ำมันนั่นละ
อ่า
อันเขียวๆเพิ่นกินต่อ
วิ
เอ้ยอย่าบอกไปตั้งขี้เดียดหลาย
มันจะมาเกิดโลกแท้
ฟังข่อยเว้าก็แน่
นิสัยเพิ่น
มันแม่นมันจังสั้นหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยนี่ใส่เวลาเลี้ยงบ่นาน39มื้อเท่านั้นละ
เป็นห้าขี่ขาวตาตุ่มข้อคดจ้อยก็จ้อยขี้มูกก็ไหลหูก็หนวกตอดเงี้ยก็บ่ถึก
เป็นฮะ บ่ฟังกันเว้ย
ยามมื้อเช้ายังมีกระจิตกระใจขันน้ำเขาอยู่ถาปีกตับก้า หัวตักกระเทียมตายกองกันเอเล่อยู่ เจ้าของพนาเลี้ยงมาจากคาราโอเกะที่เขาติดปิดยางมาตาฟางบ่เห็นหงมาฮอดเราเห็นไก่ตายแทนที่สิเอาไปทิ่ม ยังมาต้มน้ำร้อนถอนขนปิ่งขายอยู่เลยนี่
เออเสียเงินขึ้น
ปิ้งมันกับนอกไก่บ่มีมันเนาะ
แม่นแล้ว
แฮมไม่จัง
โอ้ยเนาะ
คิ้วกับคิ้วกุยกับกุยข้าวกับข้าวโยนเนี่ยแมวแมวก็ยังบ่เหลียวเบิ่งอยู่
เออ
ป่านนั้นยังให้เมียไปนั่งขายอยู่ตลาดอยู่ดิ
เออ
สี่ก้อนกระดาษเขียนไว้ไก่บ้านอบฟาง8 ดาว
ไว้เขาไม่ต้องหาดาว
แต่ป่านนั้นก็ยังไม่บูเหลียวเบิ่งอยู่ ผู้เมียเพิ่นบ่เคยไปตลาดจักเทีย
เออ
แต่งโตซะพอกเว้ย
พูดล่ะ
ทาแป้งว่าซั่นว่าเอ้ยน้ำมันแดงจึงครึงอยู่เพิ่นบ่ท่ามาฮอดนะ
มันเป็นกันอยู่บ่
หาทำเลที่ว่างของขายเนาะเขาบ่มีบ่เคยไปจักเทียนะ
เออ
ถือผัวบังคับไป
อืม
ใกล้บ้านค่ะ
เออ
ใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะ คนยางกายมามืองุ่มดังจ้ะ
ง่วงไหมยัง
มันกุยไก่เจ้า
เฮ้ย
ปุ้ยแถวบ่ได้นี่
จะกุยบ่กุยในแมงวันบินมาฮอดหันยังเลี้ยวหนีไปทางอื่นไหม
โอ้จนยังวันบ่หลับวะเนี่ย
รถโดยสารจอดปั๊บเพิ่นกะว่าสิขายคักๆกันเด้ปิ้งไก่เขาในหน้าต่างเขาไก่บ้านค่ะแตกวุ่นลงรถคน ซุ่มลงบ่ทันหมุนลงไปใต้เบาะพุ่นน่ะ แล่นอ้อมรถคือไก่บ้านค่ะไก่บ้านจะพาไปค่ะจะพาไป ห้องแห้งเลยท้องมันแวบก็สินเฮียซะแล้ว
เออ
เศร้าน่ะสินปึ๊บ
เออใครอยู่
เฮ้ยเกือบมันหลุดมือกูหามันไก่บ้านค่ะ ขี้มูกก็ไหลออกหลงว่างสินเซ็ตขี้มูกสักก้อนบาดยางต้อยก็ได้ยังไม่ได้ขายอ่ะ แต่ปะนักบ่ได้ขายจักหีบจักปิ่ง ยางกลับขึ้นมามาเห็นสินเจ้าของยันว้ายกูได้สินเฮียพะนะ
กูละ
พับปั๊บแป๊บหนีบใส่ตะแล่เจ้าของใกล้บ้านค่ะใกล้บ้านค่ะเหลียวเงาเจ้าของอยู่ในร้านเสริมสวยอุ้ยจิงโจ้ มันน่ะเพิ่นเสียงเจ้าของมอเตอร์ไซค์รับจ้างแซวเราอยู่ข้างหลังพุ่นนั่นสร้างน้อยฮันนี่บ่ทันได้ตายแต่ว่าไรครับว่า
เฮ้ย
นิสัย
จะมันเว้าพื้นเป็น
ใกล้บ้านจ้ะ
ฟังข่อยซะก่อนสิ่งที่จำมาไปพัฒนาบ้านเจ้าคือหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยเลี้ยง39มื้อนี่หนักกิโลเคิงซะได้เยอะนี่
แม่นเราหินแหยัดปากมันสิ
มันบ่แม่นอาหารเสริม
หยัง
ไก่พันธุ์ได้ข่อยเว้าเยอะนี่
พันสิ้น
เออพันเนื้อ
พันสิ้น
เนื้อ
สิ้น
เนื้อ
สิ้นเนื้อกับเนื้อ
เนื้อ เว้ยสิ้นกันเอ้ย
ถึงทั้งสองคนนั่นล่ะ
แม่นละซ้ำเก่าล่ะ
พักกะหล่ำบ้านเจ้าฮอแต่ยามหนาวแม่นบ่
เขาก็ปลูกย่ำหนาวล่ะปลูกกะลำ
มาเบิ่งเมืองไทยเด้อ
หยัง
บ่หาแต่หนาว
สมสิฮอ
ฮ้อนๆนี่เขาใส่ปุ๋ยเล่งใส่มันยิกมันงอไปเลยเขาใส่สารให้มันงอไปทนุขาย
อันนี้เห็นด้วยเว้ยอยู่ตลาดมีแต่หัวสัมเพอยู่เมืองไทยอ่ะ
บ่อึดกินบ่อึดอยาก
มือยืดกิน
ท่านอยู่ท่านกิน
ห่วย
กินแล้วพักกันไหลตายไป
เอา
อ๋อ
ถึงยังไหลตาย
บ่เลยตายจะได้สารพิษตัวข้างย้อนยังบ่ทันเหมือดอยู่
เอ้า
จะบ่สังเกตตัวหัวผักมดกับบ่จอนั่น
มันขิวมันเหม็น
ปานนั้นเพิ่นไปโทษที่ไม่หมายกวนบ้านกวนเมืองพระกระเทศปลัดขิกป้องกันในเด้อพะนะบ่วางแต่ปลัดขิกหัวนายเพิ่อขิกก็บ่อยู่เด้
ไว้
เล่นก็ยังบ่เล่นกับสารพิษบ่นี่แม่
นายเพื่อคิด
คันนายเพิ่อขิกบ่คักให้ผู้ว่าขิกติ
บ่มีดอกผู้ว่าคิก
สักต้นงิ้วต้นไหนต้นไม้ใหญ่ก็ปั๊มลงบากดีๆปูนการเที่ยงทั้งขาวนายกขิก
ผู้ล่ะมีหัวหน้าโยกคิกบัดนี้
ยัดเยียดความตายขากันทั้งอ่อนย่านจะบ่ได้เงิน ซีนไว้สั่น15มื้อยังตัวเขาสดตาของสดสด
สดตัวใส่ตู้เย็นเว้ย
ถิ่มลงแป้นปก
มันแข็ง
แซ่น้ำอยู่2 ชั่วโมงยังบ่ทันแล้วอยู่แหม ไฟซองลงแดงที่ครึ่งผู้ซื้อก็ซื้อเลยแล้วยางวิลั่นแหลกอดตอดอยู่เพียแล้วจังปิงนี่รุดมือถือขี้ดินเหม็นไปแปดกุ้มเหม็นก็เหม็นแบบสดๆดอกที่ว่าอยู่ <laughs> นิสัย ไกลบ้านจ้า ซ้ำสิกินเห็ดซ้ำมาสีเสียงเนาะจอย
อดว่าได้ไอ้ บอกว่าบอกใส่กันเฮ็ดเพาะเมืองไทยดอกซ้ำโปมือไปหาจิ้มน้ำโคกน้ำปลามัดมือจะว่าสินซอยกับบ่ได้พ่อต้มพ่อแจง ฟังเล่าบ่ได้เข่าโคกเข่าปลาด้วยครับถกขาลงคันไดไปบ่ระวังตำเห็ดเพาะลมหัวแตกตาย
พูด
ปืดไปอย่างเนาะ
มึงมันคุยบัดนี้
บ่มันคุยเด้อครับอยากให้เห็นนกคุมบ้านทุกข่อย
โอ้ยนกคุมมันสร้างมาปั่นอะไรอย่างไหล
โอ้ยตัวซ้ำหันพุ่น
โอ้ย
พูดแล้ว
ซ้ำลูกไก่ยังสิลงเสือเนี่ยเว้ย
เอานี่ขนาดตัวน้อยมันเนี่ย
นั่น
ตัวใหญ่มันค่อยขี้ไปหน้าซุมือ
พูนมันก็เบ้าบัดนี้
บ่เสียอีกคันเฮาเว้าน่ะ แก้เขาแก้น้ำบ่ได้ใส่รถใส่ล้อได้เด้
ใส่หยัง
นกคุมแล้วแก้ให้
มันสิแก้เป็นบ่
ก็ข่วงห้องข้อต่อห่วงตาเนาะมันก็ตอดอะไรไม่ตรงๆใส่กระตาไปบินไปเทใส่เรา
พูนล่ะ
ย่ำฝนตกมาจักกบจักเขียดจักปูจักป่าจักอึ้งขึ้นมานั่งดอกซ่านคุยนะเฮาเสย
มันสิมาให้หยัง
ถ้าเบิ่งโทรทัศน์น้ำข้นนี่แหละ
โอ้ย ก็ต่างบ้านเขาไล่การหยังมันสิเป็นตะเบิงแท้
รายการมวยเนี่ย
ว้ายแค่นี้ก็ฮู้ว่าตัวล่ะ
ตัวหยังอ่ะ
โทรทัศน์ประเทศลาวบ่มีมวยข่อยแฮงฮู้
เอากระเบิดเบิ่งฟังไทยพี่แล้วเนาะ
นั่นบ่เมืองไทยอ่ะ
โอ้ยคันขี่ที่กับปากขมาห่อไว้รวด เบิ่งผู้เดียวคือกันนะหุ้มตาแดงนะไม่หุ้มตาปีนอยู่หั่นโอ้สร้างว่า
ก็บอกว่าขี่ที่ไหนพอมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกส่งขึ้นดาวเทียมเทียมควบกระจายทั้งเสียงทั้งภาพทั่วโลกเขาเบิ่ง
ให้มาตัว
โอ้
เขาว่าส่งขึ้นไทยโค้งไทยโค้งมันเฮาเบิ่งขึ้นไล่ๆเนาะ
เขาส่งไก่
มันไกล
เครื่องรับจะบ่ดีเว้ย
บ่ดีจะได้ซื้ออยู่ฝั่งไทยนี่
ซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่หนองคายหั่น
แบบใด
ก็ย่างดีแล้วสีแหม
สีหยัง
ขาวดำพุ่น
โอ้ยเมืองไทยเขาบ่ใส่ละขาวดำเขาโยนลงของเมื่อล่ะ
แน่
ต้องซูเปอร์คัลเลอร์รีโมทคอนโทรล
มาตัวขายกัน นี่ละมันมาโหมดนี่ละก็สิได้ซื้อนั่งกดเอาโลกแต่กดจนโป้มือบุ่ม บ่มีหูขึ้นย่างไปบิดเทียงตับม่องกันพุ่น โอ้ยหามันเลยสนได้สั้นยกแรกพอดีพอดีนักมวยเขาแป้ง อยู่จังสีนักมวย
เอ้า
คือเป็นจังซั่น
มันคือเป็นจังซั่น
หูมันลม
โอ้ย